พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 1 มกราคม 2569 สาธุเจ้าค่ะ เราเข้าถึงได้มาเกิดประเสริฐอยู่ เราเอ็นดูรู้สงสารด้านเมตตา ปฐมมาเราก็รู้ผู้เข้าใจ สติในให้ใจรู้ผู้มองเห็น ระลึกได้โดยสาเหตุที่จำเป็น ปลงหาเหตุให้เย็นใจในสบาย วันปีเก่าที่เราใช้จนครบปี เราทบทวนให้มันมีทางดีไว้ ส่วนที่เหลือสิ่งไม่ดีให้วางไป เป็นสุดท้ายเรื่องของปีมีมาบอก ส่วนปีใหม่ให้ระลึกเตรียมของใช้ เปรียบเทียบให้เรื่องพระธรรมนำมาให้ เราหยิบดี เราหยิบมีปีใหม่ใช้ ความสุขในให้เตรียมพร้อม น้อมรับกัน ขอให้พรตอนวันนี้ดีที่สุด เปรียบประดุจเหมือนผ้าขาวเอามาให้ เรามาบวช เรามาสวดบทการเรียน ในชีวิตต้องอ่านเขียนเรียนเป็นบท เราดำเนินเดินชีวิตมีบทบาท ถึงเวลาเราต้องใช้ในที่เรียน ปลงวางเขียนเรียนเป็นบทมาชดเชย สวัสดีวันปีเก่าที่เรารู้ สวัสดีในปีใหม่ให้เราใช้ ขอพระธรรมมีความสุขที่เป็นใน วางที่ใจให้ถือศีลทั้งอินทรีย์ เป็นสุขทุกประการเทอญ สาธุเจริญพร พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ